อาตินไม่ปั่นเหรอ ได้ค่ะ เอาแบบมีที่ปิดใช่ไหมคะ
ที่ติด
โอเคค่ะ
เอาหนูไปด้วย
ขอบคุณคุณปู่หน่อยแล้ว ที่ส่งมาให้แล้ว ขอบคุณค่ะ สวยๆ
ค่ะ
ขอบคุณป้ากับลุงด้วยแล้วขอบคุณป้ากับลุงและปู่และย่าแล้ว หนึ่ง สอง สาม
ขอบคุณค่ะ
ที่ส่งมาให้หนู
ที่ส่งมาให้หนู
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
มากไหมคะ
ชอบมากค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายหน่อยแล้ว ส่งจุ๊บด้วย
บ๊ายบาย
<laughs>